พี่ยุทธบอกว่าไงดี
โอ้มันไม่ได้เป็นหน้าม้าเพราะว่าพยานหลักฐานแถวนี้เยอะมากเขาก็เห็นเขาก็ตกใจเขาก็พยายามบอกให้ผมไปหาหมอผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมลองทานยาตัวนี้ให้หมดก่อนถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ไปหาหมอ
อืม อืม
เกิดขึ้นประมาณเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะหมอก็บอกว่าเริ่มมีอาการปากเบี้ยวผมก็นอนตามปกตินะครับพอลุกมาดื่มน้ำรู้ตัวเองว่าปากมันเริ่มบังคับไม่อยู่ในน้ำไหลออกจากปากด้านนี้ก็เริ่มขยับไม่ได้แล้วเพียงแต่ว่าผมพักผ่อนน้อยหรือเปล่าก็นอนตื่นอีกทีเป็นแล้วครับผมก็ตกใจครับเพราะว่าอยู่ดีๆก็เป็นเราไม่เคยเป็นอะไรไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรอยู่ดีๆมันก็มาเป็นแบบนี้แล้วก็ตานี่ก็ปิดมันก็ขยับอะไรไม่ได้ปากมันก็เริ่มเบี้ยวมานี่หน้ามันก็ชาไปหมดแล้วลิ้นเริ่มชาอะไรเริ่มชานี่พอดีไปเจอยาตัวนี้แล้วเราเลยติดต่อคุยกันเรื่องยาเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม
ผมดูในคอมเมนต์ดูอะไรแล้วก็เขาบอกว่ายามันดีก็เลยสั่งเข้าไปเลยตามกระปุกเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วผมก็พยายามกินยาตัวนี้เข้าไปก่อนนอนวันแรกมันเริ่มรู้สึกว่าหน้าตัวเองเริ่มกลับปากเริ่มดันขึ้นมาหน้าเริ่มกลับมานี่ผมก็เลยกินทุกวันทานตัวนี้เสร็จแล้วก็พยายามนอนให้ครบ6 ชั่วโมงประมาณอาทิตย์หนึ่งร่างกายผมก็ฟื้นกลับคืนมาทานไปเรื่อยๆจนหมดกระปุกตัวนี้ก็ประมาณปุกแล้วหน้าผมก็เริ่มจะเปอร์เซ็นต์นะถ้ารู้ตัวตัวเองว่าตัวเองเป็นอ่ะทานเลยครับทานยาตัวเนี้ยเหมือนว่ามันจะกระตุ้นของเรากลับขึ้นมาเลยดูอาการมันก็เหมือนคนปกติแล้ว
เต็ม10คะแนนพี่ยุทธให้ Balance Ucore กี่คะแนนดี
10 คะแนนเลยครับผม
โอ้นะคะก็ขอบคุณพี่ยุทธมากเลย ราคามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะค่ะ
มันก็ไม่น่าแพงนะครับเพราะว่าจากผลลัพธ์ที่ผมกินมาเนี่ยคือมันสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ยกลับคืนมาเป็นปกติผมก็ไม่คิดว่ามันแพงนะครับ
อืม ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ